ครับ สวัสดีครับ พบกันใน อี พี ที่สามครับผม ของนะครับ คอนเทนต์ของการปลูกข้าวโพดหวานนะครับ จาก หมู่บ้านนี้นะครับเราก็ได้นะครับพรวนดิน แล้วมาเบิ่งแล้วนะครับ ว่ามันเกิดแล้วนี่ครับ เราก็ได้ทำการพรวนดิน นะครับ พรวนดินไว้แล้วมื้อนี้เลยมาทำการ ใส่ปุ๋ยครับ นี่ครับ ผมแบบเฮ็ดแบบง่ายๆนะครับ นี่ คือหว่านในร่องเลยครับ นี่เราหว่านไว้ระหว่างต้นสองฝั่งนี่ครับ หว่านไว้สองฝั่ง แล้วก็ไถกลบครับ นี่ครับร่องข้าวโพด เปิดเกิด ถือว่างอกอยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ครับ นี่ครับเราก็หว่านปุ๋ยไปแล้วครับ ตอนหว่านปุ๋ยมันแดดครับเลยบ่ได้เฮ็ดคลิปครับก็เลยมาเฮ็ดมามื้อนี้ครับ อี พี ที่สามครับใส่ปุ๋ย ไถกลบครับ อี พี สองพรวนดินครับก็ติดตามว่ามันเกิดบ่เกิดครับ นี่ครับ พรวนดิน ไถกลบครับ นี่เนาะ เพราะว่าปลูกแบบบ่ได้ยกร่องครับ นี่ครับขึงเชือกปลูกเป็นแถว แบบนี้ แล้วก็ปั้น คาหญ้าระหว่างร่องเนี่ย เสร็จแล้วหว่านปุ๋ยไถกลบครับ นะครับนี่ วิธีการปลูกข้าวโพดนะครับ อี พี ที่สามเฮ็ดมาเบิ่งครับ นี่ครับซุ่มที่ไถมาแล้วพี่น้องก็เป็นจังซี่แหละครับก็เป็นแถวแล้วครับ เนี่ย ต่อไปเฮาก็ ไถเบิกออกใส่ปุ๋ย แล้วก็ไถกลบเข้าเสียหญ้านะครับก็แล้วครับปลูกข้าวโพด นะครับเดี๋ยวเฮาสิ พากันติดตามจนได้เก็บพู้นล่ะครับ นะครับนี่ที่ไถแล้วครับอีกฝั่งหนึ่งกำลังสิไถครับ ฝากมาให้เบิ่งครับเป็น อี พี ที่สามครับนี่ครับไถเรียบร้อยครับ นี่ครับที่ไถ แล้วๆก็ เอาน้ำมาใส่ในร่องครับ อี พี ต่อไปมีเอาน้ำใส่พร้อมเนาะลืมลืมลืม ครับโดย รถไถมินิจิ๊บจิ๊บครับ ไถกบร่องข้าวโพด นะครับนี่ครับ นี่ครับเป็น อี พี ที่สามครับขอจบ อี พี นี่เพียงเท่านี้ครับสั้นๆครับพี่น้องไม่ต้องเว้ากันยาวครับ นะครับ ขอบคุณครับ